พี่น้องฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านงานเจ้าภาพแล้วครับนี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฮอด ปลาดุกคุกละ
นะครับสดๆจากบ้านดอนกลอยเนาะคุณพ่อบ้านดอนกลอยเอ้า
ครับ
บ้านดอนกลอยอำเภอหนอง
อำเภอหนองฮีค่ะ
อำเภอหนองฮีเอายายแหลมเจ้ามีหยังดูดิ
อ๋อกินบนเขาสาก
นี่นี่เอาเอาเอาแหลมเอา
มื้อนี้บุญเขาสากนี่นี่เจ้าไม่อยากเขาสากข้างพี่ภาพมาแล้วไม่อยากเขาสากข้าง
เอาสาก
หนองฮีครับเบิ่งพี่น้องเตรียมเขาสากไว้ทาพร้อมเลยพุ่นน่ะ
อ้อมมานี่
สิแม่นตัวเอาถ้วยมาพร้อม
เอาถวยมาได้ไหม
อ้อมน้องเมีย อ้อมน้องเมียบ่
เจ้ามากับน้องเมียไหม
นี่แหละแนวมา นี่แหละแนวมา
นั่นเรามาก็อ้อมน้องเมีย
บอกเอาสวยมาแล้ว
เพื่อที่เฝ้ากินส้นลวดใช่ไหมมันใส่ยาที่ไหนเลย
กระตายรวดแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปเอา
มันยาก
เดี๋ยวไปเอา บอกเขา
เอาถวยครับผม
โอ้
แม่นแล้วแต่ของอัด
ตกลง
พี่น้องในแนวต้อนรับพ่อแหลมครับนี่ปิ้งปลาดุก
เลยเด้นี่บ่ได้เว้าหลายคนเลย จากเลยเด้นี่
ไม่ต้องเอาสากไม่ยาย
เอาพี่หอดยังไงน่ะ
แหลม
เอากล้วย
ไปแม่กล้องแม่
เอากล้วยมาพ่อ
โอ้อาหารมีหอดแนวมากเลยนี่ ปลา
กล้วยมาก
ดว่าในแนวมากความ เดี๋ยวจะบอกทั่วดินมันตัวนี้
เอาแก อ้อมไปแน่เว้ยไม่เอาสวมยัง
มาใส่เฮาพร้อมนี่เลยนี่
สวมยัง
สุดยอดว่าพ่อ
พริกมาเห็นอย่าเทหลายเด้อ
ผ้าเขาไหม
อย่าเทหลายเด้อต่อย
ผู้จัดคือหูใจอย่างเดียวว่า เด็กกล้วยเจ้าขาดเจ้าเกิดบักทั่วลิสงกับบักกระเบาตัวนี้
ถือกล้วยไว้ไว้ย้อมมากกล้วยเลย
เอาเอาหน่อยๆเด้อล่ะโน่
เออถือแนวอีพอไข่มากเลยป่ะ
อืมอืม
ปลาอ้อมสิ้น
เอาละพอแล้วพอแล้ว
เอามึงพอแล้วกินเขาไปน้ำพี่น้องเดี๋ยวน้ำจบแบบกระเป๋าไปสัญญาก่อน
มาม่าไปบ้านกินไหม เอาพริกมาแม่เหรอ
เราอยากได้บักพริกพะนะมีบังคับวัดปลูกไว้วะ พริกสดไม่ต้องกินนะ
กินเบิด
เชื่อนะของมันเย็นเนาะเอ็นจังไงเย็นนี่แหละเอ็นไง
ยังอยู่ละ
แต่ว่าดิเมียหลายเหรอเนาะ
กินยังกินยังคือเท่แล้วหน่อยแท้
เห็นเป็น
คำนี้
เห็นแบบนี้ว่าธรรมดาได้เนี่ย
ฝากได้ไหม
แต่ยังว่าผู้ปัจจุบันนี่คืออยู่กับไผ่ใส่ต้องถามก่อนนี่ปัจจุบันนี่
ผู้
กันเนี่ย
ซ้ำกันเนี่ยที่ลิ
สี่สิบสี่เป็น
สี่สิบสี่เกิดสิบเจ็ดไหม
แม่เขาสอนสิบเจ็ด
คุณซ้ำกันละต้อย
มาทุน แม่เที่ยวบ่
เซี่ยวแม่ไหม
เที่ยว เที่ยวเมีย เออเที่ยว
เจ้าไอ้กินสองของคน
เดี๋ยวจะว่ามาอย่างเลย
มา มาล่ำนี่เด็ก
ที่บ้านไหน
เป็นนุ่นอยู่น้องฮี
เขายังจำพ่อได้อยู่เนาะ
ไข่ครับข้าเพิ่นว่ะ
ไอ้แหลมบุญพาอาจารย์เซลมาตำรวจเอาอีดีเลย
ลงไปแหลมเลย
เพิ่นมาน้องฮีเพิ่นพาผู้สาวหนีตอนไม่มีเสียงอีสาน
พ่อสอนสี่สี่
ไม่ช่วยหนูถอย
อาจารย์
รู้เอาแล้วนะ
ไม่แหลมว่าเราจะมาเขียวข้างนี่
ตั้งแต่มาหนีงานเข้าไปหน้าก็เขา
ความตลกไม่ขึ้นเนี่ยโอ้ยยอดเยี่ยมเลย
เจ้านึง
นักมวยแล้วบัด
มือบานหัวหน้ากับไปเลยแต่ว่าข้าจะฟอน
อืมอยู่ห้องน้ำ
แม่นี่
ยายแหลมนี่
เอาไปหาพี่บีพี่บีหลับ มันหัวหน้ากับมา
เพื่อนเดียว
สามสิบใกล้สามสิบคือหัวหน้าที่เขา
นี่มาควัดทั้งพ่ออยากเปิดบ่
เมียเราดึงผมเราดู
มันถึง ตาตียปีมัน
อ๋อมันกำลังมันกำลังเปรี้ยวเลย
เออนะพ่อเดียว
กินมันกำลังออก
เกินเดียวละ
โอ้ยไม่อยู่กี่กับ
อ้าวทีเด็ดเลยเนี่ยโดดโดดโดดเข้าไป มาแม่กินเป็นม่วงอะไรว่ากิน
กินกล้วย เนี่ยเดี๋ยวมันกินแทนเรากัน
มันไงครับ เป้ เป้ เป้
กล้วย
แม่
ไทย เดี๋ยวเอา
เอาประมาณการหาทุกทีถุงแล้วกัน
ไอ้รู้ไทย
ผมผมมันบ่หลายนี่
ไทยปล่อยนะไทยเห็นนะ
นิมนต์เนี่ยคู่ขึ้นนั่ง
มาเนี่ย
ได้แหลมปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
นี่เราจะปีน่ะก่อน
อายุไม่ยืนค่ะ
ไปที่แหลมจะไปหอดสงขลาพุ่น
ไม่เมียเด็กหน่อยเลยอายุยืน
แก่ล้ำถอย
ส่งไปหอดของสงขลาพุ่นนี่
บ่ ยาลาปัตตานี
ลูกสาว
นี่
ของก็ประชุมไปแก่ไปเลยหามีลูกเลย
บอกคนเข้ายากหลายคนไปนะ
แม่น
เมื่อก่อนไม่กินข้าว เขาอยู่สารคามบ่มีวะเพื่อนบ่แซ่บ
เสื้อกินก๋วยเตี๋ยวเพราะถือใจแต่ว่ากินมะกล้วย
กินน้ำมูบ่
กินมะกล้วยจังจะติดใจ
นี่บ่ถอย
จ้า
บ่ได้หนาคน บ่อยาก
บอกว่าเขาเลยนะแต่งเพลงไว้อกหักมารักเพื่อนเมีย
เออ
อะไรอย่างนั้นว่าเชียร์เมีย
เออเขาแต่งเพลงเก่งๆนะเขาแต่งเพลงเก่งมากเลย
เป็นกะฮักกะหอน ใจมีใจว่านย้อนอ่อนซ้อนน้ำเมียเพิ่น เราบอกบอกบ่ได้หนักใจเลย
แต่งไว้อีหลี
มันเอาความกระทนเฮ็ดหยังไปก็บ่ได้
พอเป็นหมู่เมีย
เพราะเป็นหมู่เมีย
เอาแล้วพ่อรอบ
หมู่เมียก็เที่ยวมาเรื่อยๆมามาใส่ไฟมามาหล่อเฮา
นี่เกือบ
ไอ้เขากินน้ำกินต่อ
จ้างแล้วว่ามา
พ่อละบาด
ประธานผู้หาเงินอย่างเดียว
หาเงินดีๆปีนี้
อย่าเถียง
บ่ผิดหวังครับ
ประธานไฟนอกประธานไฟวัดอ่ะ
เดี๋ยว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 สิพาไป
ที่ไหน
วัดใต้พนมไพรที่มาลำเมื่อปีที่แล้วนะ พนมไพรอ่ะ
เออ
ได้ใช่ไหมเขาจ้างต่อไหม
ไม่ไม่แน่ใจต้องถามโจ
ก็ไปไม่ลั่นยาย
ไอ้ตาไม่ว่า
ใช่ยงมือร้อง
ก็แม่งจะไปหาดี
แล้วครับพุ่นล่ะโอ้ เอฟ ซี
นี่แหละพี่
เออ เอฟ ซียายแหลม
เข้าไปนะ
ขอไทยโฮม อืม
คือเถ่าเลย
ได้แล้ว
วันเดียวซื้อว่าได้โจกกระเป๋าด้วยแหลม
อืม
มาได้เลยครับ
นะครับสดๆวันมื้อนี้ขอบคุณสลับนะครับ คุณพอจะยง นะครับพร้อมไปถึงคณะกรรมการท่านพ่อผู้ใหญ่ นะครับรวมไปถึงคณะกรรมการนํ นะครับ
สท
ครับแต่สทน้ำเนาะนะครับที่ไว้วางใจครับสาวน้อยแพงในในฤดูกาลนี้กับปีท่องของหมอลำเพิ่นบ่ผิดหวังครับคุณพ่อครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับหกสองพบกับสาวน้อยเพชรแพงอยู่บ้านดอนกลอย ตำบลหนองฮี่อำเภอหนองฮี่
บนบ้องไฟแสน
นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดบุญบังไฟแสนเนาะพ่อเนาะโอ้บ่ผิดหวังเลยติดตามสาวน้อยแพงอยืนบ่ครับ
ครับผมตามตลอด
เมืองเมืองอยู่ใน YouTube เนาะพ่อเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดดีใจหลาย นะครับมื้อนี้ขอบคุณพี่ต้อยน้ำครับผู้ประสานงานนะครับพี่ต้อยนะครับร้านนี้ยังก็ฝากร้านน้ำเนี่ย
ต้อยแอร์เซอร์วิสค่ะ
นี่ ร้านต้อยแอร์เซอร์วิสพี่น้องตั้งอยู่หม่องใดครับพี่ต้อยครับ
อยู่ในอำเภอหนองฮีค่ะ
อยู่ในอำเภอหนองฮีเลยเด้อพี่น้องมาสนับสนุนได้นะครับถือว่าผู้ประสานงานนี่ยังก่อน
ต่อยเมียหน่อยเมียแหลม
เบอร์ยายแหลมแล้วเนาะเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
อกหักเพราะรักเพื่อนเมีย
เพื่อนแล้ว พี่ลองของลองของวะ
เป็นไงบ้างอ่อนเลยนี่
ปั่นปั่นง่วหน่อยหิวนมว่าพี่ลองของลองของบ่ไปใส่เลยตั้งแต่มาบ่ได้เลย
บ่เป็นเมียหน่อยหรอกเรามาเมียใหญ่
เพื่อนแหละ
คือกันกับไอ้หนุ่ย
อืม
เลย
อืม
เรามาแบบนี้เฉพาะเราเมียเหรอ
ไม่ได้พี่เราเนี่ยยังได้ไปใส่ไข่เลย
อืม เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วโทรศัพท์ถ่ายรูปดีวะนี่ถ่ายรูปได้วะนี่ถ่ายแล้ววะ เบอ
เขาจะให้แล้วเขาจะเอาไปเบิ้ลกัน
ปลาเฮ้าบ่นี่ฝนสีห้ำ
ไปใส่ต่อ
นะครับสิไปคุ้มดูแลทีมงานต่อครับเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นเวทีมือแรก ขึ้นเวทีง่ายมองนะผมง่ายตั้งตั้งเวทีแล้วแสงสีเสียง นะครับปฏิซ่อม เป็นมือนี้มือแรกทุกเที่ยซ้อมอยู่ในบ้านพักสองสามมือมาหั่น นะครับมือแรกนี่ใส่แสงแสงสีเสียง
วันที่ยี่สิบเก้า
ครบเลยยี่สิบเก้าด้วยครับเรียนเชิญคุณพ่อนะครับถ้าว่างกลับไปให้กำลังใจได้
สารคาม
อยู่บ้านแพงเลยครับบ้านแพงสารคามโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามบ้านหมอลำเลย นะครับโอ้ยดีใจอบอุ่นมื้อนี้นะครับพี่น้องต้อนรับอย่าง อบอุ่น นะครับ
ไปเด้อ
ไปไหนนะ
ไปกับเซียนไม่ใช่แหลมแหลมไป
เนี่ย
ไปใส่เนี่ย
เออเพื่อนแหละ
บ่มาเฮ็ดยายแหลมเสียฉัน
จะไปเส้นไฟหลังนี่
เสี้ยนบังไฟพร้อมนี่นี่เสี้ยนบังไฟน้ำกันอีกต่างหากเลยนี่
นี่เจ้าแม่เสียนไรด้วยนี่
จะมีเสี้ยนไรอ๋อถือกันด้วยนี่เสี้ยนไรกับเสี้ยนไรนี่
บ่ย่างไรย่างเดียวเขาว่ามันลมกับตามกูไรย่างเดียว
มันร้องเพลงไปนะที่เกิดอีกเพลงหนึ่งเพิ่นที่ยัง
เอาไปเนี่ยแหลมนั่น
น้ำตาเสียนไรบ่
ที่เว้าให้ฟังเกือบไปนั่งห้องให้
ของตอนของ
ที่เว้าเรื่องมังไฟให้ฟังไว้สาเกิน
เนี่ย
กระเป๋าเกียง
เมื่อหาเสียน
กระเป๋าเกียงบ่ถือเป็นเรื่องบังเอิญมือใดบ่เสียเงินมันหายใจบ่อิ่ม
แม่ออกจากบ้านหน้าตาซื่นบานเดี๋ยวกลับมาบ้านหน้าเสา
เออ
เหมือน
บางไงต่อด้วยบางเพียงบังไฟมันต่อต่อ
เอาลอง
เออ
มังไฟข่อย
เอามาบ้านน้อง
มังไฟข่อยก็เก่งขนาด
เอามา
เออ
มังไฟข่อยก็เก่งขนาดเมื่อใดหางบ่ขาดสามร้อยนี่สามซิม
เพื่อน
ส่วนมากมันขาดใช่ไหม
แต่มือนี่เซียนยังได้นั่งยิ้มเซียนไรมิดอิ่มซิมหลังจากหนึ่งสองสามปลอย
เพื่อน
พอเราขึ้นปุ๊บหาง
เออคืนปุ๊บ
หางออกเลย
เออ
หางเด่นด้องเลย
โอ้ยผิดหวังขนาด หางหักหางขาดเสียเงินในเสียนถอย
อืม
ง่วงหน้าง่วงหลัง มันเหมือนหวังแล้วข่อยกระเป๋าเกียงอ้อยห้อยจนได้จับเสียมือเป่า
อืม
ได้ป่ะบ้านจะเสียมือเปล่า
พ่อใหญ่เหมียว
ที่นี่เขาละเนาะ
เออ
ได้ไปยืมเลด้ามันยังเป็น
ไปยืมเรดาส่งบ่ได้
บ้านเนี่ย
ได้ได้อะไรบ้าน
ให้กำนันยืมเขากำนัน
ไปจับมันไปจับสิจับย่างบ่
นี่แหละเขาที่ขาเอามือหนึงนี่เงินสองพันนี่
มันไฟสามบังตายเบิด
เงินเสียจ่ายเบิดสามบัง
บังสองนั่นมันเบิดแต่บังสองคน
อืมก็เลยไปจับมือเปล่า
บังหนึ่งท่อสามบังท่อสองเคิงบานี้บังสองธรรมดานี่ว่ามันมันสิกินขาดเนาะกับผู้เคยล่างสัมผู้ใหญ่เหมียวอ้ายเพิ่น
เมื่อล่าง
เออกูต้องไล่ละเงินที่กระเป๋าเมียบ้านมาเลย
ไปยิบเขาเลยบ่
โอ้ยเขาที่นำเอาแล้ว
เจ้าสิพอพ่อใหญ่แหลมบ่มานะเขาว่า
เออ
กำมับเลยบ่
จับเสียมือ
หางขาดด้วยกันบ่
ละฐานไม่ค่อยโอ้ยสนามไม่ค่อยออกยังโอ้บ่ได้กันบ่ได้มือนี่เจ้าโดนอัดเพิ่นนะแล่นหาให้เขา
นี่จะกล้าอัดเจ้าถือดารากันด้วย
ช่างว่านที่บักนั้นก็มันกล้าเว้าแหม
เออ
ป้ากันมันสูสีกันเท่าเท่าคือกันนี่
อ๋อมันนุ่มเป็นบ่มันนุ่ม
มันมันนุ่มมันคนสามสิบกว่านี่เนาะ
โอ้ยแม่กินยังกับบ่ออก
หลวงพี่หลวงพี่คือมันแท้
ป้าเฮาบัดนี้ล่าพี่น้องยายแหลมเฮาขอบคุณหลาย ๆ ครับคุณพ่อครับพ่อกันเด้อ
ดีแม่
มีอยากจะกิลิงหากัน
พี่อีกทีไปเลยนะ
เอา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 ข้อเขาไปกินน้ำเนี่ยแหลม
ครับนะครับพี่ครับว่าอะไรขอบคุณพี่ต้อยอีกครั้งนะครับขอบคุณพี่ต้อยเด้อ
เจอกันเปิดวงนะต้อย
นะครับผู้ประสานงานนะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ เอาบ่ผิดหวังครับสิใช้โอกาสนี้ทำหน้าที่ให้สำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่ไว้วางใจให้สาวน้อยเปลี่ยนแปลงครับเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับ